งัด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 เอา เล่นนำกันได้ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้แยกกลับบ้าน เพราะว่าส่งน้องมาทำงาน ใส่เลิบบ่แม่นเลิบเด้ล่ะ บ่แม่นเลิบอันนี้ยังก็ต่างเฮียนจอยแหม เลิบบ่ทันมาบ่แม่นพ่อเจ๊กไปสะเขาบ่ทันมาติ เอาอยู่กับน้องก่อน เพิ่นคันเด้น้องเพิ่นคัน น้องเพิ่นอาบน้ำมาใหม่ๆเต็มจอเลยพี่ปีแม่ <laughs> เอ้ยตอนนี้ยังอ่อนเขาอยู่ ตอนนี้ยังอ่อนอยู่ โอ้ไง อาบแป้งแล้วครับ เออจังหน่อยก็เป็นช้างเผือกแดง น้องแก้วมาแล้วนะคะก้อนแก้วของเรานะคะหนุนก้อนแก้ว นู่นจ่อยขาหลังนะคะอยู่นู่นเดินอยู่นู่นนะคะโอ้ยมันซูมไม่ได้นะคะ น้องจ่อยนะคะมาออกกำลังกายนะคะน้องจ่อย เอาทาแป้งยังไงทาแต่หัว แดงจึงคืนอยู่ เอาโอ้ อ้าวคนรอกวดล่ะค่ะคนรอ ให้เปิ้นออกคลิปก่อนจังหน่อย คนรอเฮ็ดงาน โอ้ย มื่น ลักฟังไว้กลางจริง เฮ้ยอาบแป้งไหม ตาแต่หัว ขั้นเนาะขั้น หาหมองทูนตัวพี่ปีเกาให้แน่พี่ปี เกาให้น้องได้ไหม เออเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ถูปีจนตื่นพี่อยู่บ่เป็นแล้วดิ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นอนอ่อนแล้วบัดนี้นอนอ่อนแล้ว เอออ่อนแล้ว อ่อนพี่ปีไว้แล้วเออเอ้ยเอ้ย มวยพี่ปีไปอ่อนไว้แล้วครับ ตาเอ๋ <laughs> ไอ้เฉียว โอ้มีหลุมคือกันมองใช้เลิบบนนี่คือมองดาว โอ้เพิ่นเฮ็ดหลุมไว้คือกันเนาะ <laughs> เฮ้ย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  มาเด้อครับแม่ๆท่านใดจะมาเยี่ยมมาหาเด็กๆนะคะ เดี๋ยวจะโตก่อนนะคะนี่ บ่ได้กอดตอนหน่อยได้สิได้กอดตอนใหญ่ได้ หน่อยๆตำหนิกำลังเป็นตากอดเป็นตาหอมอยู่เด้อค่ะเด้อมามาเด้อค่ะ รีบมานะคะ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้บ่แม่นมันออกน้ำละตี คือมาคักแท้
อยากเป็นดาวตลอดฟ้า ที่บนดวงตา
พี่ปีบ่หูอยู่เลยพี่ปีเห็นน้องนอน อย่าหลอดท้องพี่เด้อ ท้องก็แคบๆคือกันกับหนูนั่นล่ะหลอดยากอยู่ดอก บางทีเพิ่นนอนอ่อนเอาน้องคือกันได้กันนี่ <laughs> ถ้าแม่นบ่มีแยงนี่สินอนดงอยู่เด้นี่ โอ้โหโอ้โหเข้าได้เฉยเลย เอ้เอาฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ พี่เฝ้าน้องพี่เฝ้าน้องเออ เออ เออ
อันนี้ก็สิหัก
เออ เอ้ย โลชั่นนะคะโลชั่นแบบใหม่นะคะ หน้าหนาวแล้วอาบน้ำแล้วต้องทาโลชั่นว่าสันว่า กันผิวแตกนะคะ หืม สิกลับบ้านบ่นี่ เออสิกลับบ้านให้บ่โอ้ปุ่นใต้ฮอดพี่ปีสิกลับบ้านให้บ่น้อลูกสาวนี่น้อ ได้อยู่น้ำนองแล้วบรรยากาศเย็นดีมากเลย <laughs> ก็ได้ เอ้ย จุบกันแหละจุบกันแหละอ่อนกันคักอ่อนกันคักเออ ห่วงน้องนะคะห่วงน้อง เออตัวอหย่างละบัดเดียวนี่ ตัวอะไรเอ่ย ว้าว ผู้บ่าวหน้าแดง ส่วนแก้วตานะคะ นู่นนะคะ ยืนกินหญ้าอยู่นี่นะคะ แก้วจ๋า แก้วจ๋า แก้ว เนาะ หน่อยๆกินล่ำหยาแม่สุดยอดเลย กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆนะคะ พี่นบคือบ่มาอยู่นำกันพี่นบนี่ พี่นบคือบ่มาอยู่กับหนูเนาะ พี่นบบ่คิดฮอดหนูบ่แก้ว โอ้โตเร็วมากนะคะก้อนแก้วของเราเริ่มจะอวบอันขึ้นแล้ว ป๊าดหน่อยๆกินหญ้าไหม หักลำเปาะๆเลยอ้อยเนี่ยลำหญ้าเด้อค่ะนี่บ่แม่นลำอ้อยเด้อค่ะนี่ลำหญ้านะคะลำหญ้า เปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แก้ว แก้ว กินแล้วก็นอนจะได้โตเร็วๆนะคะ หนังเริ่มหนาขึ้นแล้วค่ะหนังเริ่มเป็นมหูดแล้วแก้วของเรา เร็ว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  มา บ่ไปเล่นกับพี่ปีกับพี่ดาวติมา ไปไหมมา เร็ว มาเร็ว แก้วหุ่นจะเหมือนแม่นะคะ แม่ยังไงลูกก็อย่างนั้นนะคะหุ่นเหมือนกันเลย ทางนี้ก็เฟียกันอยู่ ทางนั้นก็กินอย่างเดียว
ล่ำหยาดูเลยเกี่ยวดา
ยังวะหน่อยๆกินล่ำแม่หักเปาะๆเลย ผู้บ่าวขาเหย้าย่ำใดสิมาโรงเรียนเนาะผู้บ่าวเลิบนี่เนาะ ตาเอ๋ ตาเอ๋นะเฟียพี่อยู่ อ่อนพี่บ่อยากให้พี่กลับนะคะ เดี๋ยวบ่มีคนให้ถูปุ่น <laughs> ส่งน้องถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ งั้นเดี๋ยวแม่สมก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดโอ้ยไลฟ์สดพนะ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ จากก่อนนะเร็วใจสวยกันลูก โอ้ตั้งฝุ่นจ่าละ
เสียง
เสียงกันเสียงประสานเสียงเอาเร็ว อ้วนอ้วนครับด้วย
เสียง
อ้วนครับด้วย บาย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 
บาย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 
บาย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  เฮ้ยยังเห็ดคือคนขี้กานแต่เบิ่งเพิ่นเอามือพักไว้ บาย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 เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ
บายดิ
ปุ่นตั้งปุ่นกับ bye bye เอาขาออกมาหยังล่ะเฮ้อ โอ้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 นั่งนั่งนั่งหัวบัวปุ่นโอ้โอ้ ก่อนที่จบคลิป นี่จักบาทแน่ จักบาทแน่
ไปจับก้นผม
มันแขว นี่พ่อไม่อยู่ด้วยนะคะได้ตีตูดหมูอ้วนด้วย ตีตูดเผื่อแม่ๆแล้วนะคะ เออเหงา เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะโอ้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 ไม่อยากให้พี่กลับ